ต่อไปขึ้นต้นด้วยตัว W วาน
Whale W H A L E whale วาฬ
ผู้หญิง
Woman W O M A N woman ผู้หญิง
หนอน
Worm W O R M worm หนอน
นาฬิกาข้อมือ
Watch W A T C H watch นาฬิกาข้อมือ
ต่อไปขึ้นต้นตัว X X-ray
X-ray X-ray X I Y X-ray X-ray
ต้นคริสต์มาส
Xmas tree X M A S T R E E Xmas tree ต้นคริสต์มาสค่ะ
ต่อไปขึ้นต้นตัว Y ลูกดิ่ง
ดิ่ง Yo-yo Y O Y O yo-yo ลูกดิ่ง
ไข่แดง
ไข่แดง Yolk Y O L K yolk ไข่แดงค่ะ
จามรี
แยกจามรี Y A K แยกจามรีค่ะ
ต่อไปขึ้นต้นด้วย Z สวนสัตว์
สวนสัตว์ Zoo Z O O zoo สวนสัตว์ค่ะ
ซิป
Zip Zip Z I P 10 zip ค่ะ
คำสุดท้ายม้าลาย อ้าวม้าลาย เงียบไปเลยนะครับ ม้าลาย
Zebra
โอเค
Z E B R A zebra ม้าลาย
สตันไปเลยมา